สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาทำบ้านบนต้นไม้นะ จากเมื่อ part ที่แล้วที่ผมได้ลงคลิปไป ผมก็เห็นอยู่เมนหนึ่งครับว่าให้ลองทำบ้านบนต้นไม้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาทำบ้านบนต้นไม้นั่นเองนะทุกคน ผมก็ต้องไปดูของกันนะทุกคนว่าของผมมีหรือเปล่า อย่างเช่นไม้แล้วก็บล็อกอะไรอีกหลายอย่างเลยนะ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะมาลองทำดูนะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ผมก็ได้ทำต้นไม้ไว้เป็นที่เรียบร้อย บ้านในต้นไม้ที่ผมจะทำก็ไม่ใช่ว่าต้นไม้แบบนี้นะ ก็จะเป็นต้นไม้แบบนั้นเลยทุกคน ก็จะทำขึ้นมาเองนะ ผมก็ได้ไปออกแบบมานิดหน่อยแล้วนะทุกคน ไม่แน่ใจว่ามันจะดูสวยหรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องมาดูกันอีกทีนะว่ามันโอเคหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอพาเดินสำรวจตรงนี้สักครู่แล้วกันนะว่ามันเป็นยังไง มันก็ดูดีเลยแหละ ในสายตาผมนะ ผมไม่รู้ว่าคนดูดูจะเป็นยังไงนะ แล้วก็ด้านบนผมก็ได้ทำให้มันสลับบล็อกกันแบบนั้นนะ ให้มันเป็นตารางหมากฮอสนั่นเอง ก็ดูสวยขึ้นมานิดหน่อยนะ ไม่แน่ใจว่ามันสวยหรือเปล่าสำหรับผมแล้วมันก็โอเคนะ แต่ก็ไม่ได้ดีมากอะไรขนาดนั้น โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำกันเลย ผมว่าผมก็น่าจะได้ไปเตรียมของมาแล้วแหละ หรือบางทีอาจจะไม่ได้เตรียมก็ได้ เอ้าเตรียมไว้นี่มา แต่มันก็น้อยนะทุกคน แบบน้อยมากๆเลย ผมก็จะเอาไม้ไปมาสักสองชุดแล้วกันนะ เดี๋ยวผมขอเก็บของที่ผมไม่ได้ใช้ก่อนนะ อันไหนที่ผมไม่ได้ใช้ก็น่าจะเป็นดาบนะทุกคน แล้วก็โชเวลด้วย แล้วก็เชือกหนังวัว อ่า แล้วก็โคมไฟ โคมไฟนี้เรายังไม่ได้ใช้นะ เราก็เก็บไปก่อนเลย แล้วก็เกาะด้วย จะประมาณนี้แหละทุกคน บ้านที่ผมจะทำบนต้นไม้นี้ก็ไม่ใช้บล็อกคอนกรีตนะ ใช้เป็นบล็อกไม้น่าจะดีกว่าแหละ เดี๋ยวผมขอเก็บเอาไม้แปรรูปตรงนี้มาด้วย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียของนั่นเอง แล้วกระจกของผมน่าจะอยู่ในนี้นะ ใช่เลยทุกคน กระจกของผมก็ได้เตรียมพร้อมเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ slime light มีอยู่หกชิ้นก็น่าจะโอเคนะ ผมว่าโอเคเลยแหละ มาทุกคนได้เวลาที่เราจะไปทำกันแล้วเออเดี๋ยวผมว่าเปลี่ยนจากปีอีลิท่าเป็นชุดเกราะดีกว่านะ เพราะว่าตอนกระโดดแล้วมันเสียจังหวะมากเลยนะเนี่ย อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคนที่มาเม้นด้วยนะ อันนี้ผมก็จำชื่อไม่ได้ด้วย ขอบคุณมากที่บอกให้ผมมาทำบ้านบนต้นไม้ ตอนแรกผมก็นึกไม่ออกแล้วนะทุกคน แล้วก็มีอีกคนด้วยนะที่บอกว่าทำบ้านใต้ดิน ใช่เลยทุกคน บ้านใต้ดินผมยังไม่ได้ทำเลย แล้วก็บ้านบนต้นไม้ part นี้ผมก็จะมาทำบ้านบนต้นไม้ก่อนนะ บ้านบนต้นไม้ที่ไม่ใช่บนต้นไม้นะ บนต้นไม้นั่นแหละก็คือสร้างขึ้นมาเองนะทุกคน เอาละได้เวลาที่เราจะทำนะตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านั่นเอง ตรงนี้ก็จะต่อขึ้นสองบล็อกแบบนี้ อ่าโอเค ต่อขึ้นสองบล็อกแบบนี้ แล้วตรงนี้ผมก็จะเว้นใส่กระจกแบบนี้นะ ตรงนี้ประมาณสักหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ตรงนี้ด้วย เว้นแบบนี้ อ่าใช่เลย แล้วก็แบบนี้ โอเคทุกคน ก็แบบนี้แหละ นับจากฝั่งนี้ก็จะประมาณสักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะ ประมาณเจ็ดบล็อก แล้วก็ฝั่งนี้ก็เจ็ดบล็อกนะทุกคน เราจะนับจากตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เออ ว่าแต่ทำไมตรงนี้มันไม่เท่ากันกับตรงนั้นวะเนี่ย ตรงนี้ว่างอยู่สาม เดี๋ยวต้องไปดูฝั่งนี้ก่อน เออ ตรงนี้ก็ว่างสองนะ เอ๊ะ มันผิดพลาดอะไรหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าเออก็ไม่แน่ใจสิเจ็ดบล็อกหรือเปล่าวะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเอาก็ถูกต้องแล้วนี่หว่าก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะถ้าเกิดว่ามันไม่เสมอกันค่อยวางต่ออีกทีอ่าแล้วก็จะวางเหมือนเดิมนะทุกคนเราจะเว้นทำหน้าต่างตรงนี้สองบล็อกนะต่อไปเราก็จะมาวางด้านข้างตรงนี้นะทุกคนด้านข้างเราต้องต่อขึ้นมาสองบล็อกแบบนี้ไว้ก่อนปิดไว้ก่อนเลยแล้วก็ตรงนี้เออไม่แน่ใจว่ากี่บล็อกนะอันนี้ขอกะดูแล้วกันนะว่ามันกี่บล็อก ตัวนี้ก็ต่อแบบนี้แบบนี้โอเคแบบนี้เลยด้านข้างก็จะประมาณนี้แหละไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะต่อไปเราก็ต่อแบบนี้เลยตรงนี้ก็อย่าเพิ่งต่อให้เต็มดีกว่านะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำตรงนี้กันก่อนเลยก็เหมือนเดิมนะทุกคนวางตรงนี้อ่ะแล้วก็แบบนี้แบบนี้โอเคทุกคนก็ได้ทำเสร็จทั้งสองข้างเป็นที่เรียบร้อยนะอันนี้ทุกคนก็สามารถเอาไปทำตามได้เลยนะแต่ผมก็ไม่ได้สอนต้นไม้ที่ผมทำหรอกอันนี้ผมก็ทำมั่วๆนะแบบว่ามั่วมากๆเลยแหละตอนแรกผมคิดว่าผมจะทำบ้านบนต้นไม้แบบนี้นะแต่คิดไปคิดมามันจะดูง่ายเกินไปนะก็ทำให้มันดูยากๆขึ้นหน่อยผมไม่ได้อัดคลิปตอนที่ผมทำฐานตรงนี้ด้วยไงคือแบบว่ามันใช้เวลาทำนานมากเลยมันไม่เหมือนโหมดสร้างสรรค์ไงถ้าเป็นโหมดสร้างสรรค์มันสร้างง่ายนะอ่ะแล้วก็อีกอย่างผมขออัปเดตอีกหนึ่งอย่างนะผมคิดว่าทุกคนอาจจะเห็นไปแล้วแหละหรืออาจจะยังไม่เห็นนะฝั่งนู้นผมก็ได้ทำหอคอยนะทุกคนแบบว่าใหญ่มาก คืออันนี้ผมก็ใช้ลาวาทำนะว่าแต่ทำไมบ้านหลังที่สองผมไม่ทำแบบนี้วะทุกคนมันจะง่ายกว่านะผมน่าจะทำตั้งแต่แรกนะต่อบล็อกขึ้นสูงๆแล้วก็เอาลาวาไปเทด้านบนเอออันนี้ก็ง่ายกว่านะแล้วทำไมตอนนั้นผมไม่ต่อบล็อกวะเนี่ยตอนนั้นคงคิดไม่ได้มั้งน่าจะใช่แหละทุกคนคิดไม่ได้แต่แบบนี้คือทำง่ายมากเลยไว้เดี๋ยวผมค่อยพามารีวิวแล้วกันนะขอให้ทำบ้านนี้เสร็จก่อนโอเคมาทุกคนได้เวลาเริ่มทำกันต่อเลยเอาอีกแล้ว ทำบ้านลืมกินอาหารเลยจังหวะนี้กินอาหารก่อนกินอาหารก่อนกินให้เต็มกินให้เต็มโอเคตอนนี้ก็เต็มเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะมาวางต่อแบบนี้เลย โอเค วางให้เต็มวางให้เต็มแล้วตรงนี้เราต้องขุดออกนะด้านหลังผมก็จำไม่ได้นะว่ามันวางยังไงเนี่ยอันนี้ต้องลองวางแบบมั่วๆดูนะเออนี่ขอวางสักคนละกันนะเออแบบนี้แบบนี้ก็น่าจะใช่นะอันนี้ไม่แน่ใจนะผมก็ได้ออกแบบไปประมาณสักสามวันที่แล้วนะทุกคนคือสามวันจริงๆอ่ะเออตรงนี้มันจะดูแบบแปลกๆยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดแบบใหม่อีกทีนะ เออก็น่าจะแบบนี้นะหนึ่งสองตรงนี้ไม่ใช่นี่หว่าสามบล็อกนี่ตรงนี้เอ๊ะผมวางอะไรผิดไปหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวขอดูอีกทีนะเออก็ไม่น่าจะผิดอะไรนะ ผมว่ามันต้องขุดตรงนี้ออกนะเนี่ยเลยขุดตรงนี้ออกแล้วเราก็จะต้องขุดตรงนี้ออกด้วยผมคิดว่านะตรงกลางก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละใช่เลยทุกคนตรงกลางมันเป็นแบบนี้แหละต่อไปเราก็จะมาทำชั้นสองชั้นสองเหรอก็ทำบล็อกที่สองนะอันนี้บล็อกที่หนึ่งบล็อกที่สองอ่ะบล็อกที่สามแบบนี้โอเคแล้วเราก็จะวางแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ครบทุกมุมเลยนะไม้หมดแล้วตอนนี้คราฟไม้ต่อเลยคราฟไปหนึ่งชุดแล้วกันนะเออว่าแต่ผมได้ไปฟาร์มไม้โอ๊กดำไว้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอมาดูก่อนเมื่อกี้ผมเปิดกล่องไปแล้วแหละแต่ผมไม่ได้สังเกตไง โอเคทุกคน ผมไม่ต้องไปฟาร์มไม้โอ๊กแล้วไม้โอ๊กมีนะ เอาละทุกคนตอนนี้ก็ได้ทำบล็อกที่สามเสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปเราก็จะมาวางบล็อกที่สี่กันเลย ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วทุกคน เดี๋ยวผมวางตรงนี้เสร็จก็จะขึ้นไปนอนก่อน บ้านก็อยู่ใกล้ๆนะ ผมน่าจะเอาเตียงนอนมานะ แต่ไม่เอาดีกว่า มีบ้านก็ต้องนอนบ้านนะ สร้างบ้านไว้ทำไมถ้าเกิดว่าเราไม่นอน ผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนว่ามันจะบั๊กไปทำเพื่ออะไรเนี่ย ดูดิ มันบั๊กเฉยเลย มันก็ชอบบั๊กแบบนี้แหละทุกคน คือมันชอบบั๊กจริงๆ โอเค ตอนนี้ก็วางต่อเรื่อยๆเลย เราทำตรงนี้เสร็จต่อไปก็ชั้นที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปก็เป็นชั้นที่ห้านะทุกคน โอเค ชั้นที่ห้า ไว้เดี๋ยวค่อยไปนอนแล้วกันนะ ขอวางตรงนี้ให้เสร็จก่อน เอาบล็อกหมด โอเค วางต่อเลย บล็อกยังเหลือเยอะ ไม่หมดง่ายๆหรอก เดี๋ยวผมวางตรงนี้เสร็จก็ลงไปนอนก่อน วางไปวางไป ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว ผมต้องรีบไปนอนก่อนนะ เดี๋ยว creeper มันจะเกิดด้านบนนะ ตอนนั้นก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยนะ ตอนที่ผมยังไม่ได้อัดคลิปเนี่ย คือระเบิดตรงนั้นไปเลย เป็นหลุมเป็นบ่อเลย ก็ต้องมาถมใหม่อีกที ดูดิ สูงมากทุกคน ด้านบนก็จะเป็นหลังคานะ ก็ไม่มีอะไรหรอก ด้านในก็จะเป็นโล่งๆแบบนั้นแหละ ไว้เดี๋ยวผมค่อยพาไปเดินดูแล้วกันนะ หลังจากที่ผมทำบ้านเสร็จนะ เช้าแล้วทุกคน ทำงานกันต่อเลย เยี่ยมดูนกแก้วสองตัวสักหน่อย ไม่ได้ดูนานเลยนะเนี่ย ไม่มีอาหารให้ด้วย ผมมีนกแก้วตั้งแต่เมื่อ part ที่เท่าไหร่วะ อันนี้ผมจำคลิปได้นะ แต่ผมจำ part ไม่ได้ ฮะ อะไรของผมวะเนี่ย จำคลิปได้แต่จำ part ไม่ได้ ตอนนั้นที่ผมได้นกแก้วก็คือผมมาทำหลังคาตรงนี้ใช่ไหม แต่ก็จำไม่ได้หรอกว่า part ที่เท่าไหร่นะ มาทำหลังคาตรงนี้แล้วนกแก้วมันก็มาติดตรงนี้ ผมก็เลยเลี้ยงไปซะ โอเคมา เข้าเรื่องกันต่อ ก็ไปทำหลังคากันต่อเลย อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจทำนะทุกคน หมายถึงว่ายังไง วางบล็อกที่เราไม่ต้องไปคิดอะไรมากอะ ก็คือแบบวางไปเลย ไม่ต้องไปกะ ไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้น มันก็จะออกมาแบบนี้แหละ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เรากะระยะแล้วก็ทำแบบตามแบบมันจะไม่เป็นตามแบบนะ มันจะดูไม่สวยเลย อันนี้ผมสร้างแค่ครั้งเดียวนะ ไม่ได้แบบว่าทุบสร้างทุบสร้างนะ ก็คือสร้างครั้งเดียวก็คือได้เลย ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงในสายตาคนดูนะ <laughs> ก็จะดูแบบว่าบ้าๆบอๆหน่อย เอาล่ะทุกคนก็ได้เวลาวางหลังคากันต่อเลย ผมก็อยากจะใช้บล็อกคอนกรีตอยู่นะ แต่มันก็จะไม่เข้ากันกับบ้านต้นไม้นะ บ้านต้นไม้มันต้องเป็นไม้ทั้งหลังนะ ผมก็ไม่อยากจะคิดสภาพเลย ถ้าเกิดว่าฝนตกแล้วฟ้าผ่าลงตรงนี้นะ โอ้โหบอกเลย เรียบร้อยเลยบ้านบนต้นไม้ผมไฟไหม้อย่างแน่นอน เอาล่ะ ตอนนี้หลังคาก็ได้วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อย สิ่งที่เราจะทำต่อไปนั่นก็คือการวางกระจกนั่นเองทุกคน ผมมีประตูหรือเปล่า ไม่มีก็คราฟเอาเองแล้วกัน เอาไปประมาณสักหนึ่งชุด โอเค หนึ่งชุด แล้วก็ไม้โอ๊กดำด้วย ไม้โอ๊กดำอันนี้ผมก็จะเอาไปทำเป็นหลังคานะ หลังคาจะเป็นแบบไหนก็ไปดูกันได้เลยนะ เดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูตอนนี้เลยแหละ หลังจากที่วางกระจกเสร็จนะ ใบไม้ตรงนี้ผมก็จะเอามาทำรั้วนะทุกคน ทางขึ้นนี่แสนยากลำบากมากเลย ทางขึ้นก็ยากลำบากอยู่แหละ มันไม่มีบล็อกบันไดวางก็ขึ้นยากแบบนี้แหละ โอเค มาทุกคนวางกระจกกันต่อเลย เอาล่ะ ตอนนี้กระจกก็ได้วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน ว่าแต่โต๊ะ craft ล่ะ โต๊ะ craft ไม่รู้อยู่ไหนต้องลงไปหาแล้วไม่อยาก craft ใหม่ด้วย เออ โต๊ะ craft ไม่มีนะ โอ้เสียดายอ้านี่ไงเจอโต๊ะ craft แล้ว โอเค เดี๋ยวไปวางโต๊ะ craft ด้านบนดีกว่า ผมก็จะไม่วางโต๊ะ craft ด้านล่างนะ เพราะว่ามันจะขึ้นขึ้นลงลงไง หมายถึงว่าคนนี่แหละขึ้นลงขึ้นลง แล้วมันก็ขี้เกียจเอานะ โอเค วางไว้ตรงนี้ แล้วเราก็จะคราฟประตูกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมไม่จำเป็นต้องคราฟประตูก็ได้ดิทุกคน ก็จะไปเอาที่โกดังเก็บของของผมก็ได้นะ แต่ก่อนอื่นเราต้องติดปีก elytra กันก่อนเลย โอเค ติดปีก elytra กันก่อน แล้วเราก็จะบินไปโกดังเก็บของกัน โอเค ติดตั้งแล้วก็ ไปกันเลย แบบรวดเร็วไม่ต้องเสียเวลา เดี๋ยวผมก็ขอพาบินตรงนี้สักครู่ละกันนะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็จะประมาณนี้แหละ ยังทำไม่เสร็จนะ ตอนนั้นผมก็ใช้เวลาว่างนะทุกคน ก็คือว่างจริงๆแหละ ว่างจนทำได้ขนาดนี้เนี่ย มันก็ไม่ได้ทำยากอะไรนะ แบบว่ามันง่ายแบบง่ายสุดๆอ่ะ แต่มันต้องใช้เหล็กเยอะนะ เหล็กเพื่อที่จะเอามา craft เป็นถังน้ำมันเองครับ ถังน้ำมาประมาณสักยี่สิบถังแล้วก็ไปตักลาวาใน Nether นะ โอเค ประตูเอาไปสองบานแล้วกันนะ ดีนะที่ผมไม่ craft เมื่อกี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าผม craft มันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ผมก็ไม่อยากจะ craft ให้มันเสียไม้นะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยใช้เวลาเดินทางไม่นาน ใช่ทุกคน มันไม่นานสิ ก็มันอยู่แค่ตรงนี้เอง ผมก็จะหาอะไรพูดไปเรื่อยนะ ก็แบบว่าไม่อยากให้คลิปมันเงียบเกินไป เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ประตูก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ไม่ใช่ทำเสร็จสิก็คือวางเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะไปทำหลังคากันนะทุกคน เป็นอันดับที่ ยากจริงๆ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนะว่ามันยากยังไง โอเค เราต้องเตรียมของให้พร้อมก่อน แล้วเราก็จะต่อขึ้นตรงนี้ โอเค ต่อขึ้นแบบนี้ ประมาณนี้แหละ แล้วเราก็จะทำบล็อกตรงนี้ก็ทำเป็นหลังคาทั่วไปเลยทุกคน ผมลืมไปตรงนี้เราไม่ต้องทำนะ เราทำแค่ตรงนี้เฉยๆ เดี๋ยวก็รู้เองแหละว่าทำไมเราไม่ต้องทำนะ เอาละทุกคน โครงสร้างหลังคาก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะมาวางแบบนี้นะ นี่แหละทุกคน เป็นขั้นตอนที่ยากที่สุด เราต้องวางให้มันเป็นแบบนี้ก่อนนะ แล้วเราก็ค่อยๆวางเรื่อยๆ เออ บางทีมันก็ยากนะ บางทีมันก็ไม่ยากนะ มันมีแบบว่าสลับกันไปนะ หรือผมอาจจะคิดไปเองก็ได้นะ อันนี้ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ อ่า โอเค ต่อไปตรงนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปตรงนี้ด้วย ตรงนี้เราก็ต้องกดย่องก่อนแล้วก็วางแบบนี้ เอา มันไม่เป็นตามที่คิดนี่หว่า ก็วางแบบนี้ก็วางไปก่อนเลยนะ ถ้าเกิดว่ามันวางไม่ได้ก็ค่อยมาแก้ไขทีหลังก็ได้นะ เพราะว่ามันก็แก้ไขได้ตลอดแหละ กดตรงนี้ออกด้วย โอเค ต่อไปก็ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวขอวางใหม่แล้วกันนะ กระโดดแล้วก็วาง โอเค แบบนี้ อ้าวแล้วทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้วางมาถึงสองบล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะ หลังคานะอันนี้เนี่ย ผมก็จะทำหลังคาให้มันแตกต่างจากรูปแบบอื่นหน่อยนะ จากที่มันเป็นแบบนั้นก็ให้มันมาเป็นแบบนี้นะ ก็ให้มันมีความแตกต่างบ้าง ผมรู้สึกว่าผมนี่สร้างบ้านเยอะเกินไปแล้วเนี่ย เราเล่นเกม Minecraft มันก็ต้องสร้างอยู่แล้วใช่ไหม ใช่แล้วทุกคน มันก็ต้องสร้างอยู่แล้ว โอเค วางแบบนี้ วางเรื่อยๆเลย ผมคิดว่าหลังคามันก็ไม่ได้ยากอย่างที่ผมได้คิดไว้หรอกนะ เหมือนตอนนั้นที่ผมพูดไว้เลย ตรงนั้นตรงนี้มันสร้างยากแต่พอสร้างจริงๆ ตั้งใจจริงๆ มันไม่ได้ทำยากอะไรอย่างที่คิดเลยนะ ผมคิดไปเองแหละที่มันทำยากเนี่ย ขอวางต่อเลยละกัน แบบนี้แบบนี้ ตอนนี้ไม้โอ๊กของผมเหลืออยู่แค่เจ็ดชิ้นนะ ผมว่าต้องไปฟาร์มไม้โอ๊กเพิ่มแล้วแหละ ถ้าเกิดว่าในกล่องมันไม่มีนะ ผมก็เช็คไม่หมดด้วยไงเมื่อกี้ เอาอีกแล้ว ลืมกินอาหารทำบ้านนี่ลืมกินอาหารอีกแล้วเนี่ย ผมไม่ค่อยกินอาหารนะ ตอนที่อาหารมันลดไปแค่ขีดสองขีดเนี่ย อันนี้ผมไม่กินจริงๆ จนกว่าอาหารมันจะลดแบบว่าเหลือแค่นิดเดียวอ่ะ ถึงผมจะกินนะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาไปนอนอีกแล้วเนี่ย มืดไวจังเลยวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวขอวางตรงนี้ให้เสร็จก่อน โอเคมา เดี๋ยวไปนอนกันก่อนเลย เราต้องมานอนบ้านนะเรามีบ้านเราก็ต้องมานอน ผมนี่มีหลายเตียงมากเลยนะเนี่ยผมก็อยากจะให้มีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ที่แถวบริเวณนี้นะถ้าเกิดว่ามันมีผมก็จะไปลากเอา เอ็น พี ซี มาอยู่ที่บ้านที่ผมสร้างไว้นะเหมือนบ้านหลังที่สองไงผมโดน เอ็น พี ซี ยึดเป็นที่เรียบร้อยนะนอนเตียงก็ไม่ได้ด้วยก็ได้อยู่แหละแย่งนอนโอเคมาพูดเยอะแล้วขอนอนก่อนแล้วกันนะโอเคเช้าเป็นที่เรียบร้อยไปทำบ้านกันต่อเลยผมว่านะมันต้องมีชื่อบ้านนะ บ้านบนต้นไม้ตารางหมากฮอตอะไรของผมวะเนี่ยบ้านบนต้นไม้ตารางหมากฮอตเนี่ยบ้านตารางหมากฮอตก็ได้มั้งสั้นๆแบบนั้นดีบ้านตารางหมากฮอตก็น่าจะประมาณนั่นแหละเพราะว่าพื้นตรงนี้มันเป็นตารางหมากฮอตนะก็น่าจะเข้าท่านะไม่แน่ใจนะว่ามันจะดูดีหรือเปล่านะผมก็จะตั้งแบบนี้แหละมาทำกันต่อเลยทุกคนก็ต่อแบบนี้เลยไม้หมดแล้วเหรอเนี่ยเออไม้ของผมก็หมดแล้วนะทุกคนผมว่าต้องไปฟาร์มแล้วแหละต่อให้มันจะน้อยก็ตามนะหมายถึงว่าหลังคาตรงที่มันขาดไปเนี่ยเราก็ต้องไปฟาร์มอยู่ดีนะถึงมันจะน้อยก็ตามก็ใช้เวลาไม่นานหรอกแป๊บเดียว ทำไมตรงนี้มันวางยากจังเลยวะเนี่ยเอ้ยวางยากจังโอ้เอ้า กำลังจะบอกว่าโอเควางได้แล้วยังไม่ได้เฉยเลยเอ้า อะไรวะเนี่ยโห โอเคเดี๋ยววางตรงนี้กันก่อนเลย เดี๋ยวขอไปเช็คกล่องล่างก่อนนะหุยเดี๋ยวเดี๋ยวจะล่วงจะล่วงขุดตรงนี้ด้วยแล้วก็ ต่อขึ้นมาแบบนี้เอาไม่ใช่ดิโดดขึ้นมาตรงนี้แล้วก็วางแบบนี้โอเคดีเลยอันนี้ก็เป็นไม้โอ๊กดำนะแต่มันเอาไปทำเป็นไม้แบบนี้ไม่ได้เพราะว่าผมเอามาคราฟรวมกันแล้วไงมาทุกคนได้เวลาที่เราจะไปฟาร์มแล้วขอไปเปิดพื้นที่ที่ผม ฟาร์มไม้โอ๊กดำหน่อยแล้วกันนะผมก็ไม่เคยพามาดูตรงนี้นะที่ผมมาฟาร์มไม้โอ๊กดำเนี่ยเอ๊ะหรืออาจจะพามาวะ ก็จำไม่ได้นะก็มานานแล้วด้วยทุกคนคิดว่าพื้นที่แถวบริเวณนี้มันแปลกหรือเปล่านะบล็อกแถวบริเวณนี้ตอนที่ผมไม่ได้เปิด shader สีมันจะแตกต่างกันนะทุกคนแปลว่ามันแตกต่างกันมากอย่างเช่นแถวบริเวณนี้มันก็จะเป็นสีเขียว แบบยังไงไม่ใช่สีเขียวเข้มนะแต่ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีเขียวเข้มและฝั่งนู้นก็จะเป็นสีเขียวอ่อนอีกทีหนึ่งแล้วมันก็จะมีเงาด้วยมันก็ดูแปลกๆนะที่ผมชอบมากที่สุดก็คือประตูมันนะเหมือนช็อกโกแลตดีไม้มันด้วยนะเหมือนช็อกโกแลตนั่นแหละโอเคขุดไปขุดไปขุดไปผมจะตัดแค่ประมาณสักสามต้นแล้วกันนะขอสามต้นแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้านะทุกคนหรือไม่อาจจะเป็นคลิปอื่นๆนะผมก็จะมาทำบ้านใต้ดินนะผมขอไปออกแบบก่อนว่าบ้านใต้ดินมันควรจะเป็นยังไง ผมว่าผมต้องไปก๊อปเขามาแล้วแหละ ผมไม่รู้จะไปก๊อปใครแต่ผมก็ไม่อยากจะไปก๊อปใครมาหรอกนะอยากจะทำเองแหละแต่มันคิดไม่ออกจริงๆนะผมไม่เคยผ่านประสบการณ์ในการสร้างบ้านใต้ดินหรืออะไรที่มันดูแบบว่าดูสวยๆนะผมก็สร้างเป็นแค่บ้านสี่เหลี่ยมนี่แหละเป็นสุดเนี่ยแล้วก็ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อย บ้านที่ผมทำมาก็เป็นแต่สี่เหลี่ยมหมดนะบ้านคนอื่นที่เขาทำที่เขามีความคิดสร้างสรรค์ก็จะดูแบบว่ามีมิติขึ้นนะ แบบไม่ใช่สี่เหลี่ยมเกินไปอ่ะก็คือมันจะมีมุมมีอะไรด้วยแต่ผมก็ต้องผ่านประสบการณ์ตรงนั้นไปก่อนนะเอาละทุกคนตอนนี้ผมก็มีไม้ทั้งหมดหนึ่งชุดกับอีกห้าสิบสองชิ้นนะไปบินกลับกันเลย แถวๆบริเวณนี้ป่ามันอุดมสมบูรณ์ดีนะเนี่ย ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าตรงนี้ไม่มีอะไรเฮ้ยผมมาถูกทางหรือเปล่าอ๋อโอเคมาถูกทาง บ้านบนต้นไม้ของผมมันใหญ่ซะจริงๆ ใหญ่มากเลย scaffolding นี่ผมไม่ได้ใช้นานแล้วนะทุกคนแบบนานมากเลย เสียดายนะที่ไม่ได้ใช้เนี่ยก็อยากจะใช้อยู่แหละแต่มันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้น โอเค วางต่อตรงนี้ไปเรื่อยๆนะ จนกว่ามันจะครบทุกมุมเลย แบบนี้โอเค เอาละทุกคนหลังคาก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย มันอาจจะดูแปลกๆอย่างนี้นะ แต่มันก็ไม่ได้เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกหลังคา หมายถึงแค่หลังคานะ นี่เราต้องมาวางตรงนี้ต่อกันเลยเนี่ย ไอ้ตรงนี้เนี่ยเราต้องวางให้มันดูกลับกันแบบนี้นะ โอเคเอาพอผมต้องการมันไม่กลับให้ผมนะเนี่ย ผมจะวางให้มันได้แบบนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมจะวางโคมไฟนะ โอเค ต่อแบบนี้ ต่อไปก็ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ต่อให้มันมายาวๆแบบนี้เลย จะร่วงหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ร่วงนะ มีเซ็นเซอร์วัดให้ เซ็นเซอร์ก็คือหลังคาบ้านนั่นเอง ถ้าเกิดว่าหลุดพ้นหลังคาบ้านเมื่อไหร่ก็ตกเลยนะเนี่ย แต่ก็ไม่สูงหรอก ต่อไปเราก็จะขุดตรงนี้ออกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมขุดตรงไหนวะ ขอดูแป๊บหนึ่ง อ่า อยู่ตรงเหลี่ยมตรงนี้พอดีโอเค ตรงนี้ก็ขุดตรงเหลี่ยมเหมือนกัน แบบนี้เลย โอเค แล้วเราก็จะต่อแบบนี้นะ แล้วก็แบบนี้ แล้วเราก็จะขุดแบบนี้ ด้านหลังก็เหมือนเดิม ต่อแบบนี้ก่อน แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย เอาละทุกคน ตอนนี้ก็หลังคาได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ขุดตรงนี้ออกด้วย แล้วก็ตรงนี้ ต่อไปก็ไปหาโคมไฟนะ โคมไฟน่าจะอยู่ที่กล่องเก็บของนะ อาหารลดอีกแล้ว ลืมดูอาหาร ขอกินก่อน ขอกินก่อน หิวเหลือเกิน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน หลังคาเนี่ย เหลือแค่แปะโคมไฟนะ แต่ผมก็จะไม่แปะโคมไฟหรอก ผมก็จะแปะ slime light นั่นเอง slime light ของผมเหลืออยู่หกนะ ก็ถือว่าดีเลย เดี๋ยวขอไปวางต่อก่อน ผมคิดว่าก็น่าจะพออยู่เลยนะ เดี๋ยวต้องมาลองวางดูก่อน เออ ก็ขอกะระยะก่อน ตรงนี้วางไปสอง วางสองเหรอ โอเค ตรงนี้วางสองแล้วก็ตรงนี้มันกะไม่ได้นะ ตรงนี้ก็ขอวางสอง ตรงนี้ต้องตรงกับหน้าต่าง ไม่ใช่หน้าต่างสิ ตรงขอบหน้าต่างตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ โอเค เป๊ะเลย ขอบหน้าต่าง แบบนี้ จุดกลางตรงนี้มันกะยากนะ ผมก็จะไม่วางแล้วกันนะ เก็บไว้แค่นี้พอ วางแค่สี่บล็อกนี่แหละ ก็ให้มันสว่างคนละมุม และผมก็จะทำแบบนี้นะ นี่เลยแบบนี้ อ่า คั่นกลางตรงนี้ไว้ด้วย โอเคแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย คั่นกลาง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมคั่นกลางผิดหรือเปล่าวะเนี่ย อ๋อ โอเค ผมจำได้แล้วว่าผมทำยังไงตอนนั้นทุกคน เราต้องขุดกระจกตรงนี้ออกก่อนนะ เราต้องขุดกระจกตรงนี้ออกก่อน อ่า แบบนี้ แล้วก็วางบล็อกให้เต็มแบบนี้ ปิดตรงนี้ไว้เลย เดี๋ยวเดี๋ยววางผิดวางผิด ขอวางใหม่ก่อน ขอวางใหม่ก่อน เอา ขุดมั่วอีกแล้วผมเนี่ย ต่อไปก็ขุดตรงนี้ออก ตรงนี้ผมก็จะใส่กระจกนะ หมายถึงสองบล็อกตรงนี้นะ ใส่กระจก ช่วงต้นคลิปเมื่อกี้ผมนี่สอนทำนะ แต่ทำไปทำมาไม่ได้สอนทำแล้วเนี่ย ตอนต้นคลิปผมก็ไม่ได้สอนทำอะไรเยอะขนาดนั้นนะ แค่นับบล็อกเฉยๆนะ ความสูงมันประมาณสักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าบล็อกนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็ไปนับกันเอาเอง มันก็ง่ายๆอยู่แหละ โอเค เดี๋ยวขอบินไปนอนกันก่อนเลย ขอนอนก่อน ขอนอนก่อน ง่วงแล้ว ง่วงแล้ว โอเค นอน เช้าแล้ว เช้าแล้วไปทำงานกันต่อ เฮ้ย ว่าแต่ทำไมหลังคามันไม่เท่ากันเนี่ย หรือเปล่านะ หลังคามันเท่ากันหรือเปล่า เออ เดี๋ยวขอดูสักครู่แล้วกันนะ เออ มันก็เท่ากันนี่ แต่รู้สึกว่าทำไมตรงนี้มันสั้นกว่าฝั่งนู้นวะ โอเคมาทุกคน สิ่งที่เราจะทำต่อไปนั่นก็คือ ทำอะไรเหรอ นั่นน่ะสิ ผมจะต้องทำอะไร เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ รู้แล้วทำหลังคานั่นเอง เฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ทำหลังคาทำรั้ว เออ มาเดี๋ยวทำรั้วกันต่อเลย เดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะทำเป็นจุดนั่งเล่นนะ ผมก็จะไม่เอาอะไรมาวางหรอกก็จะเป็นจุดนั่งเล่น ผมก็ไม่รู้จะนั่งเล่นยังไงนะ มันไม่มีเก้าอี้ให้นั่งนี่ ตรงนี้ก็จะเกะง่ายๆนะ มันก็จะเป็นแบบนี้ตามตารางหมากฮอสเลย มันก็จะไม่ได้ยากอะไร ผมคิดว่านะ ผมต้องไปฟาร์มไม้โอ๊กดำอีกแน่ๆเลยเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้านหลังตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยมาทำทีหลังนะ อาจจะทำเป็นกระจกตรงนี้นะ อันนี้ก็ไม่ต้องทำแล้วกันนะ ผมจะทำแค่ด้านข้างเฉยๆ แล้วก็ตรงนี้ผมก็จะปล่อยว่างแล้วก็เอากระจกมาแปะนะ ด้านหลังผมคิดว่ามันแคบเกินไปนะ ก็ไม่น่าจะเหมาะกับการทำแบบนั้นหรอก ก็คือมันแคบเกินนั่นแหละ ด้านข้างตัวนี้ก็แคบเหมือนกันนะเนี่ย แคบจริงๆ เดี๋ยวผมก็ขอนับฝั่งนี้แล้วกันนะ ว่ามันพอดีกันกับฝั่งนู้นหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ฝั่งนี้แปดบล็อกนะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ้าว ฝั่งนี้เก้าบล็อก เออ อันนี้เราต้องทำใหม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องทำใหม่ก่อนทุกคน มันต้องมีเก้าบล็อกนะ ถึงมันจะพอดีกันเนี่ย เดี๋ยวผมขอทำตารางหมากฮอสตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ เพื่อจะได้ให้มันเร็วขึ้นนั่นเอง ยังไงก็ต้องมาขุดอยู่ดีถ้าเกิดว่าเราวางเสร็จเนี่ย แล้วเราก็จะวางไม้โอ๊กธรรมดาไว้ตรงนี้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราวางอะไรของผมวะเนี่ย ต่อไปก็วางไม้โอ๊กดำทั้งหมดเลย ผมว่าผมต้อง craft ไม้โอ๊กนี้แล้วแหละ ไม่น่าละทำไมตอนนั้นมันดูแบบว่าแปลกๆนะ เออว่าแต่ผมก็ไม่ได้กะตั้งแต่ตอนแรกไงว่ามันไม่พอดีกัน อันนี้ก็ผิดที่ผมเองที่ผมไม่ได้กะตั้งแต่ตอนแรกนะ โอเค วางกันต่อเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อตรงกันหรือเปล่า โอเค ตรงกัน เป๊ะเลย เอาละทุกคน ด้านข้างฝั่งนี้ก็ได้วางบล็อกไม้เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมขอลงมาเก็บไม้ตรงนี้ก่อน ไหนๆผมก็ลงมาแล้วผมขอไปเอาบล็อกก่อนนะ บล็อกที่ผมจะใช้ก็จะเป็นนี่เลย stone brick เอาเปิดมาไม่เจอ โอเค นี่ไงเจอแล้ว stone brick ผมก็จะเอาไปทำเป็นรั้วนะทุกคน จะทำเป็นรั้วยังไง อันนี้ก็มาดูกันเลย ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน เดี๋ยวเราต้องไป craft กันก่อนเลย ขอ craft เป็น stone brick กันก่อน แล้วก็ craft เป็นรั้วแบบนี้นะ โอเค แบบนี้เลยหนึ่งชุด แล้วเราก็จะเอามาวางแบบนี้ วางให้ครบทุกมุมเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะวางตรงนี้ทำไมล่ะเนี่ย วางทำเพื่อ ต่อไปเราก็จะมาวางฝั่งนี้กันต่อเลย โอเค วางไป วางไป เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วางมั่วอีกแล้วผมเนี่ย ต้องถือของสองมือแล้วจังหวะนี้ โอเค ต้องถือแบบนี้ แล้วก็วางแบบนี้ วางไป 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 ต่อไปเราก็จะไปเอาใบไม้นะทุกคน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้เสร็จอยู่แค่นี้นี่ เราต้องวางตรงนี้กันก่อน นี่เลย เราต้องวางแบบนี้นะ เออ ใช่ใช่ใช่ผมลืม ไม้ไม่พอนะ เดี๋ยวต้องไปฟาร์มไม้เพิ่มนะทุกคน ตอนนี้เหลือสิบสอง ยี่สิบสี่ ขาดอยู่หนึ่งชิ้นนะ ขาดหนึ่งชิ้น เออ ไปฟาร์มตรงไหนดีวะเนี่ย หรือไม่อาจจะไปขุดเอาตรงนั้นก็ได้นะ หมายถึงว่าขุดเสารั้ว เอ้า เฮ้ย พอดีเฉยเลย นึกว่ามันจะขาด มันพอดีเฉยเลย โอเค ต่อไปก็ลงไปเอาใบไม้กัน เอาใบไม้ไปตกแต่งด้านบนนะ เดี๋ยวขอเอาใบไม้ก่อน นี่เลย ต่อไปแล้วก็วางตรงนี้ นี่ไง ผมก็จะตกแต่งแบบนี้แหละทุกคน เออ ว่าแต่ทำไมมันดูมืดๆจังเลยวะเนี่ย อ่า ใบไม้เนี่ย ใบไม้มันมองด้านข้างมันมืด อ๋อ ผมรู้แล้วว่ามันมืดเพราะอะไร เพราะว่าเรามองเห็นไม้โอ๊กดำไง มันก็เลยมืด ตอนนี้บ้านก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน หมายถึงว่าแค่ตัวบ้านนะ ตอนนี้โคมไฟผมมีอยู่แค่ ยี่สิบสี่ นะ ยี่สิบสี่ ผมคิดว่ามันต้องขาดหนึ่งอย่างแหละ เมื่อกี้ไม้มันก็ขาดนะ แต่มันพอดีได้ยังไงวะเนี่ย เออนี่ก็ต้องมาดูกันผมก็ไม่ได้นับตั้งแต่ตอนแรกไง วางโคมไฟไว้ตรงนี้กันก่อนเลย ตอนนี้ก็ได้วางโคมไฟครบทั้งสองด้านเป็นที่เรียบร้อยนะ ต่อไปเราก็จะมาวางกระจกกันนะทุกคน กระจกนี่เลยผมก็จะวางตรงนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยการวางกระจก ด้านหลังผมก็จะไม่ทำนะ อย่างที่ผมได้บอกไว้เมื่อกี้ เดี๋ยวด้านหลังผมก็จะทำกระจกนะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปฟาร์มกระจกมาไว้เลย กระจกที่เหลือของผมก็มีอยู่แค่นี้แหละ ตามที่เห็นในกล่อง shulker box เมื่อกี้เลย ตอนที่ผมได้ไปเปิดเมื่อกี้นะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็จะมืดอีกแล้ว กี่วันแล้ววะเนี่ย หมายถึงว่า part นี้ผมอัดไปกี่วันแล้วในเกม Minecraft เนี่ยก็สามวันนะทุกคน ถ้าเกิดว่า ห้า วันมันจะเป็น หนึ่ง ชั่วโมงในการที่ผมอัดคลิปนะ หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ ห้า วันในเกม Minecraft นะทุกคน อันนี้มันก็ไม่ได้เป๊ะอย่างที่ผมได้พูดไว้หรอกแค่ มันใกล้เคียงเฉยๆนะ อ่ะเดี๋ยวผมขอแปะโคมไฟตรงนี้หน่อยแล้วกันนะ ไหนๆมันก็เหลือโคมไฟแล้ว แปะตกแต่งบ้านหน่อยแล้วกัน ประมาณนี้แหละผมคิดว่าเดี๋ยวผมขอไปนอนแล้วก็มารีวิวอีกทีแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวขอไปนอนกันก่อนเลย โอเค เช้าแล้วไปรีวิวบ้านกันไม่รู้จะรีวิวยังไงนะ ผมก็จะพาเดินดูรอบๆเฉยๆนะตรงนี้เนี่ย บินเอาเลยแล้วกันนะ เพื่อความรวดเร็ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันไม่บินให้ผมแล้วเนี่ย โอเค บินไป ผมก็ทำไม่เป็นนะ มุมมองภาพยนตร์เนี่ย ผมเห็นหลายคนที่เขาทำนะ มันจะมีมุมกล้องแบบว่าสามารถหมุนได้ยังไง ถ่ายตรงไหนก็ได้นะ แต่ผมไม่รู้ทำนะ อันนี้ไม่เก่งจริงๆตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมมีอะไรมาตกแต่งบ้าน เดี๋ยวผมก็ค่อยมาตกแต่งทีหลังนะทุกคน มา เดี๋ยวผมก็จะไปทำตามที่ผมได้พูดไว้เมื่อกี้นะ ก็ไปดูตรงนี้กันว่ามันมีอะไรบ้าง มันก็ไม่มีอะไรหรอกด้านในตรงนี้เนี่ย ตอนที่ผมยังไม่ได้แปะโคมไฟนะ ผมบอกเลย มีทั้ง creeper skeleton ซอมบี้เล็ก ซอมบี้ใหญ่ เกิดเต็มตรงนี้เลย มันเกิดเยอะมากเลยแบบว่าเต็มตรงนี้เลยอ่ะ ผมก็ไปไล่ตี แล้วก็โดนระเบิดไปด้วย โดนระเบิดตรงนี้ไปนะ ตรงนี้นี่แหว่งเลย ก็ต้องมาทำใหม่นะ ด้านบนก็ไม่มีอะไร ผมไม่รู้จะทำยังไงนะทางขึ้นเนี่ยก็คงต้องเป็นบันไดธรรมดาแล้วก็ไต่ขึ้นแล้วแหละ ถ้าผมขยันทำหน่อยผมก็จะทำเป็นชั้น เป็นชั้นเหมือนด้านนอกฝั่งนู้นแล้วก็ต่อบันไดขึ้นแบบนี้เรื่อยๆนะ อันนั้นก็เหลือแค่เวลาว่างแล้วแหละที่ผมจะมาทำเนี่ย เอาล่ะทุกคนคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละก็ได้บ้านมาหนึ่งหลังนะ เป็นบ้านบนต้นไม้ ก็ทำให้แล้วนะ ที่ขอมาเนี่ยก็ลองทำแล้วแหละ ก็ดูดีเลย โอเคทุกคนสำหรับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด part นี้ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ ก็ไว้รอติดตามตอนใน part ต่อไป เดี๋ยว part ต่อไปผมจะมาเล่นต่อ ก็ไว้รอติดตามผมได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม